พลอยบ้านผมนี่คือบ่หยาบเด้อครับพลอยบ้านผมเพิ่นเอิ้นว่าพลอย เอิ้นว่าพลอย อุ้ยมัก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 สะใจแล้วล่ะมื้อนี้สะใจพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนครับมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าครับกับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับ มากับเบียร์ครับคือเก่า มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินนะครับลาบเลือดตอนต้องขอโทษขออภัย
ลาบ
FC ที่เพิ่นบ่กินดิบเนาะครับเนาะ อันนี้ ผมคิดอยาก มื้อนั้นกินบ่แล้วมื้อนี้ขอกินลาบนะครับคิดอยาก
มื้อน้ำเพชร
มื้อน่ะเอ้ยมื้อนี้ล่ะคักแน่นอนมื้อนี้
มากินนำกันจ้า
ไปกินด้วยกันครับผม โอ้เนื้องามพี่น้อง พอลองต่ำไปเอามาเนื้องามงามเนื้อ อ่อนพร้อมเนื้องัวน้อย แซ่บๆ
ตับมันจะแสบเหรอ
ก็มาละอ่อนห้าง
อืม
แซ่บบ่
ตับแบบหวาน
มันก็บ่ค่อยกินดิบดอก แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยกินดิบแต่ว่าผม ไปอยู่บ้านเพิ่นก็เลยพาเพิ่นกินเพิ่นเลยกินครับ เนื้อเนาะ เนื้อพลอยแห้ง เนื้องัวน้อยนี่พลอย พลอยบ้านผมนี่คือบ่หยาบเด้อครับพลอยบ้านผม เพิ่นเอิ้นว่าพลอย เอิ้นว่าพลอย โอ้ยมัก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 สะใจแล้วล่ะมื้อนี้ สะใจพี่น้อง ผมบ่ สุดยอดเลย
ผมว่าดีจับ
ก็ขมกับบ่แซ่บครับ อยู่บ้าน อยู่กาฬสินธุ์ บ้านอยู่ไกลโรงฆ่าสัตว์เนาะ สมัยแต่ก่อน6 ทุ่มเที่ยงคืนนี่ พ่อกับแม่ไปเอามาล่ะ ด้วยภาพมันกินว่าเนื้อเนี่ยเต้นอยู่ตึกตึกอยู่ สดแห้งครับ ส่วนบิ๊กกินก็ไปกินอิ่ม มันกินใน นั่นก็ บางสมุทรบ่ทะเลเนาะ
ทะเลมหาสมุทร
กินนี่แล้วจะกินอีกบ่
<laughs> โมโหก่อน
ผู้หญิง มักกินกลางคืน กินนี่แล้วก็บ่แล้วของเก่า ไปกินกลางคืนพี่น้อง
นอนดึก
แซ่บแห้ง พี่น้อง ตุยมันทำยังไงหลด ตุยมันหลดเด้ น้องเอ้ย
<laughs> ป้าป้าเจ้าหิวข้าวแม่นบ่นี่
มักกินเนาะ พ่อน้องตั้มก็ทากินอยู่แต่ว่ามากินอยู่ก่อน <laughs> พอจะไปได้เพิ่นกินอยู่ คุณมะยาม เนื้อนี่ที่ผมกล้ากินเนี่ย บอกเลยครับว่า พ่อน้องตั้มเพิ่นถนัดทางนี้โดยตรงเลยเพิ่นเอามาให้
พ่อตำเอามาให้
พ่อตั้ม พ่อตั้ม <coughs> พ่อตั้มเมียมาให้นี่โอ้ย เนื้องัวน้อย บ่คาวบ่หยังละมุนลิ้นละลายในปากเนาะ ข้อขนกับข้อขนหลด มาพอเนื้องัวน้อยบ้านเฮาเนี่ยหวาย
บ่ว่าไผเป็นไผเลย
สุดยอดแล้วครับ บ่ล่ะโอ้ย ผมนี่ตั้งใจซอยแบบนี้คันตอนเดียวมันสิ เทื่อเดียวมันก็สิเบิดล่ะตอนเอามันติดพันนี่ เดี๋ยว น้องเบียร์สิว่า คือกินตอน นั่นแหละมันสิบ่เบิดเอาตอนใหญ่โลด สุดยอด
กินบ่เบิดก็เอาไปคั่วกินแซ่บคือเก่าเนาะป๋าเนาะ
เบิ่งก่อนมันเบิดบ่เบิด
<laughs>
<laughs> บ่เบิดจังว่ากันที่อีกที่หนึ่งเนาะครับเนาะพี่น้อง
ส่วนมากเรายาม กินอยู่กาฬสินธุ์คือกันกินบ่ค่อยเบิดเดะเนาะ มักเอาแบบ เหลือไปคั่ว คั่วบัดนี้มันสินัว นัวขึ้นนะ มันก็สิหอม หอมอีกแบบหนึ่ง
บ่อยากเว้าเลย
อืม
กินแซ่บแฮง บ่แม่นหิวข้าวเด้อพี่น้องแต่ว่ามักอีหลี โดนๆ พอเนื้องัวน้อย เมื่อที่ผมเอามานั่นก็บ่น้อยปานใดเด้ไอ้น้อยคักน้อยคักอันนี้ เมื่อบ่ว่ายังว่าเป็นบ่าวอยู่ ผักมะระก้อนในใจ ผมอำลำ บ่เป็นเสือเด้อพี่น้องคนนี่ล่ะ <laughs>
แซ่บคักบ่ป๊าป๊า
ก็ ปลากับ เบกมากก็พอน้องปั๊มน้องตั้มละ มันเลยเข้ากัน จวดจ้านของฮอนทองปันยัง เอ้ย เด็ดดีพ่อ เนี่ยแน่นอนนี่ดี
มื้อนี้บ่ค่อยแดดปานใดเนาะบ่ค่อยร้อน
ฟ้าครึ้ม ฝนจะตก
อืม ช่วงนี้ฝนตกคุมื้อเลย อุบล
ตกดูพี่น้องกันระวังสุขภาพด้วยครับช่วงเนี้ย โรคภัยไข้เจ็บมันหลาย ระวังกันเอาครับ
อยากนำเด้
<laughs> อยากนำเด้ว่าซั่นดีกว่า
ไป <laughs> สิเบิดละหน่อยเอ้ย สิเบิดละหน่อย
<laughs> เดี๋ยวเล่มนี้เหรอ
บ่ รอบนี้กินเบิดแต่ว่าเสียไหนกินไหม
เป็นครึมๆเอาๆ แต่ว่าบ่ค่อยแดดเนาะ แม่นมัน
หมอบีกว่า จงไว้เด้อเพิ่นว่า เลยว่า หยอกเพิ่น เดี๋ยวเสียได้กินไม่ดอก เว้าอายอิ่มพอดีเนาะ <laughs> กินเอาบ่อิ่มบ่
อืม
ว้ายมาสร้างโพดแต่เจ้า <laughs> เอาเดี๋ยวสินั่งท่าหรอก อิ่มกันบ่ จะได้ก็ คลิปนี้ ถ้าบ่ถูกใจ FC ผู้ใด ท่านใด ผมก็ขออภัยสำหรับ FC ที่บ่กินดิบนะครับเด้อ ขออภัยหลายๆครับแต่ว่าผมนี่คืออยากแห้ง มื้อนี้ว่าสิซดน้ำ บ่ได้เอาช้อนมา ลืม
ลืมมาสอนมา
ลุกมันสิขาดตอน ของแซ่บอยู่กับผู้มักคือเก่าครับ เฮ็ดกับข้าวแล้วตามใจเจ้าของโลดของแซ่บอยู่กับผู้มักมักแบบใดเฮ็ดกินโลด จะได้ก็ขอ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมกับน้องเบียร์ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ
พบกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ